คุณกำลังพบกับ Space วิทยา พื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศ กับผม นิปุณแก้วเรือนครับ
คุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศครับ สำหรับ Space ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องวงโคจรของดาวเทียม แล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการชนกันของดาวเทียมในวงโคจรนั่นเองครับ วงโคจรของดาวเทียมครับสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้สามระดับครับก็คือวงโคจรต่ำวงโคจรกลางและวงโคจรสูงสำหรับแบบแรกครับคือวงโคจรต่ำหรือว่า Low Earth Orbit เรียกสั้นๆว่า LEO ครับวงโคจรระดับนี้ครับมีความสูงตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรไปจนถึง สองพัน กิโลเมตรครับดาวเทียมสำรวจโลกต้องอยู่ใกล้ๆโลกเพื่อจะถ่ายภาพให้ได้มีความชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์มากที่สุด อีกแบบหนึ่งคือพวกดาวเทียมสื่อสารที่มีขนาดเล็กๆนั่นเองครับแต่ละดวงเนี่ยก็จะครอบคลุมช่วงสัญญาณที่มีความเลื่อมเลื่อมเลื่อมกันไปเรื่อยๆเพื่อให้ช่วงสัญญาณเนี่ยสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ทั่วทั้งพื้นโลกนั่นเองครับดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรระดับต่ำครับก็เช่น ที ออส สอง ของประเทศไทยของเราหรือว่าดาวเทียม Starlink ซึ่งเป็นดาวเทียมสื่อสารของ SpaceX นะครับที่เขาส่งขึ้นไปเนี่ยเป็นหลายหมื่นดวงเลยเพื่อให้สามารถครอบคลุมน่านฟ้าให้บริการได้ทั่วโลกนั่นเองครับ อีกแบบนึงครับคือ MEO วงโคจรระดับปานกลางหรือว่า Medium Earth Orbit นั่นเองครับวงโคจรระดับนี้ครับเป็นที่อยู่อาศัยของดาวเทียมประเภทดาวเทียม Position Navigation Timing หรือดาวเทียม พี เอ็น ที ที่เราเนี่ยมีความคุ้นเคยครับไม่ว่าจะเป็นระบบ จี พี เอส ระบบ Galileo นั่นเองครับ สำหรับวงโคจรระดับสูงครับหรือว่า Geostationary Orbit เป็นวงโคจรระดับค้างฟ้าซึ่งดาวเทียมที่เราส่งขึ้นไปเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตำแหน่งเดิมครับสมมุติเนี่ยดาวเทียมอยู่เที่ยงตรงเหนือหัวเราเขาก็อยู่เที่ยงตรงเหนือหัวเราไปจนสิ้นอายุขัยการใช้งานของเขาเนี่ยแหละครับ ดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรระดับนี้ครับหนึ่งคือต้องเป็นดาวเทียมที่ถึกทนอึดแล้วก็ใหญ่มากๆสามารถกันรังสีต่างๆได้มากๆเลยเพราะว่ายิ่งวงโคจรสูงเนี่ยความฮาร์ชความโหดร้ายของสภาพในอวกาศก็ยิ่งมีมากครับดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรระดับนี้ครับก็เช่นดาวเทียมสื่อสารของประเทศไทยไทยคมหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่มาเรื่อยๆเลยหรือว่าตัว ไอ พี Star ครับซึ่งเป็นดาวเทียมที่มีวงโคจรระดับสูงแล้วก็เรียกว่าเป็นดาวเทียมประเภท High Throughput ดวงแรกของประเทศไทยซึ่งสามารถมีช่วงสัญญาณมีช่วงคลื่นสัญญาณเนี่ยที่มีความกว้างมากๆนั่นเองครับสามารถให้บริการการถ่ายทอดสัญญาณโทรทัศน์การถ่ายทอดสัญญาณอินเทอร์เน็ตการเชื่อมต่อสื่อสารต่างๆให้ลูกค้าในประเทศไทยแล้วก็ลูกค้าในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกได้ครับ สำหรับความเสี่ยงหลักของดาวเทียมในปัจจุบันนะครับก็คือการชนกันของดาวเทียมในวงโคจรนั่นเองครับเพราะในปัจจุบันครับมีดาวเทียมเนี่ยและขยะอวกาศเศษซากต่างๆที่ลอยอยู่ในอวกาศมากกว่า สามหมื่นหกพัน ชิ้น สามหมื่นหกพัน ชิ้นเนี่ยแค่ชิ้นใหญ่ๆที่มีความใหญ่มากๆนะครับแล้วชิ้นเล็กๆที่เป็นเศษซากชิ้นเล็กชิ้นน้อยอีกมากเท่าไหร่ นี่จึงเป็นความเสี่ยงครับในวงโคจรโดยเฉพาะในวงโคจร Low Earth Orbit หรือวงโคจรระดับต่ำ องค์กรทั่วโลกครับเขาก็จะมีการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Machine Learning Pattern Recognition ตัวนี้เข้ามาเพื่อทำการวิเคราะห์หรือว่าทำการทำนายในวงโคจรต่างๆว่าเศษซากอวกาศชิ้นนี้เนี่ยที่เขากำลังติดตามอยู่เนี่ยจะชนกับดาวเทียมดวงไหนหรือเปล่าจะชนกับดาวเทียมของเขาหรือเปล่าและที่เจ๋งไปกว่านั้นครับคือในปัจจุบันเนี่ยดาวเทียมเขาก็ออกแบบมาให้สามารถหลบหลีกกับขยะอวกาศมีบริการ de-orbit ดาวเทียมเมื่อหมดอายุการใช้งานแล้วลากดาวเทียมให้ลงมาเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศได้ไหมหรือจะส่งไปที่ไหนนี่ก็เป็น business model ใหม่ที่เกิดขึ้นมาครับ อีกหนึ่งสาเหตุครับผมที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุของเศษซากขยะอวกาศมากมายในอวกาศเลยครับก็คือการยิงทำลายดาวเทียมในอวกาศนั่นเองครับ การทำให้วัตถุสองวัตถุเนี่ยเกิดการชนกันในวงโคจรเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆกับมนุษย์ที่อยู่ในวงโคจรเศษซากจากหนึ่งดาวเทียมนับเป็นหนึ่งก้อนใช่ไหมฮะมันแตกออกมาเป็นหมื่นๆพันๆก้อนแล้วสร้างความเสียหายให้กับดาวเทียมดวงอื่นๆในวงโคจรมากมายมันเคยมีเศษก้อนเล็กๆเนี่ยพุ่งเข้าชนสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ไอ เอส เอส นั่นเองครับ เศษเล็กมากๆแต่เขาพุ่งเข้าชนด้วยความเร็วเนี่ยสูงเป็นสิบ สิบเป็นร้อยๆเท่าของความเร็วเสียงที่อยู่บนพื้นโลกมันจึงสร้างความเสียหายได้มากมายมหาศาลด้วยโมเมนตัมที่มากขึ้นที่เพิ่มจากความเร็วแม้จะเป็นก้อนมวลก้อนเล็กๆและสำหรับในอนาคตครับเราก็ต้องมีการพัฒนามาตรการเฝ้าระวังป้องกันและมาตรการที่จะมา regulate การใช้งานพื้นที่ต่างๆใน orbit ครับเพื่อให้การใช้งาน orbit เนี่ยมีความเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยและก็ปลอดภัยสร้างให้วงโคจรเนี่ยที่มีเทคโนโลยีอวกาศมีดาวเทียมของเราเนี่ยสามารถใช้งานสามารถพัฒนาต่อไปได้อย่างปลอดภัยและยั่งยืนนั่นเองครับ แล้วกลับมาพบกับเนื้อหาสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับอวกาศได้ใหม่ใน Space วิทยา อี พี ถัดไปครับ